แล้วนายจ้างเขาไม่ให้แล้วเดี๋ยวเขาต้องมารับเราถูกไหมครับ
ครับผม
เขาต้องมารับตรงนี้ เขาได้บอกไหมว่าเฮ้ยมัน เออเขามาปล่อยทิ้งไว้เนี่ย มันอันตรายนะ ถึงจะอยู่ริมทางถ้ารถมันมันแหกมาทางตรง แล้วก็การที่มาถึงตรงนี้ได้เนี่ย มันต้องมาด้วยความลำบากพอสมควร เป็นสถานที่เปลี่ยว แล้วก็การที่มาถึงตรงนี้ได้เนี่ย มันต้องมาด้วยความลำบากพอสมควร เพราะทางไกลแล้วก็ไม่มีบ้านคนนะครับ แล้วต้องดันเนินดันเขามาด้วย เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าเขามายังไงแล้วเขาไม่กลัวหรือว่าถ้ามันมีเหตุร้ายอะไรทำไมถึงมาอยู่ตรงริมทางเปลี่ยวๆแบบนี้ครับ
รอรถนายจ้างมารับครับ
คือสรุปว่ามีนายจ้างมาส่งถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วนายจ้างเขาจ้างยังไงครับ
แจ้งกี่เปอร์เซ็นต์ห้าห้าเปอร์เซ็นต์เป็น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 ใบเป็นชุดนะ
ใบละเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นใบเป็นใบใบละห้าบาทเป็นชุดสองใบชุดละสิบสี่บาท
อืม แล้วเรามาอยู่ตรงนี้บ่อยไหม
ครับผม
ที่ประจำเลยใช่ไหมครับ
ครับผมไปรอรถรอรถมารับตอนเย็นครับ
และ แล้วมาอยู่ตั้งแต่เวลากี่โมงถึงกี่โมง
ประมาณสามโมงประมาณสามโมงจุดประมาณสามโมงถึงห้าโมงไม่เกินห้าโมงครึ่งละ
แล้วเราอยู่ตรงที่ร้อนๆแบบนี้เหรอครับ นั่งอยู่แบบนี้ทั้งวันใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวนายจ้างมารับเนี่ย
ใช่ครับ
คือเขามาส่ง แล้วเดี๋ยวเขามารับถูกไหมครับ แล้วเวลากินข้าวอะครับ
นายจ้างนายจ้างของผมว่าวันหนึ่งวันวันหนึ่งต่อวันนี่จะมา ตอนเที่ยงมา คนดูแลคนดูแลคนขับรถนี่เขาก็กลางวันนี่ก็จะมาหาครับ
มาหาเรา
มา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 ดูแลมามาหาเอาน้ำมาให้
อะแล้วก็เขาเก็บเงินในส่วนที่เราขายได้ก่อนเนี่ยเขาเก็บไปไหม
ยังครับมาส่งตอนเย็นนะ
ส่งตอนเย็น
ครับผม
โอ้โหเหนื่อยไหมเนี่ย
สู้เขา
สู้ เราชอบใช่ไหม
จะเป็นต้องทำครับ
มีมีเยอะไหมครับ ที่ที่ที่เป็นไปเราที่ว่าเช้าก็มาส่งแล้วเย็นมารับเนี่ยมีกี่คน
ในทีมงานมีทั้งหมดที่มาส่งมารับส่งนี่มีประมาณมีด้วยกันสี่คนครับ
สี่คนจะอยู่ริมถนนแบบนี้เลยแบบเราเลย
ครับมีอีกคนอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอยู่อยู่เขตชุมชนเป็นผู้หญิงฮะ
อ๋อก็คือก็คืออยู่ชุมชน แต่เราเลือกมาอยู่ในป่าเพราะเราเป็นผู้ชาย
ครับ เพราะว่าผมผมปั่นผมปั่นครับ
โอเค
ไม่ไม่อยู่กับที่ฮะ
อ่าอ่าครับขยับ
ครับ
แต่เดี๋ยวเขามารับ
ครับผมใช่ครับ
แล้วคือแล้วเรากลัวไหมครับ กลัวไหมถ้าเกิดมีใครมาทำร้ายร่างกาย หรืออาจสมมุติว่ามีโจรมาเงี้ย มาถึงจะชิงทรัพย์เราเราจะทำยังไง เพราะที่มันเปลี่ยวขนาดเนี้ยครับ จะสู้เขาไหมจะขัดขืนเขาไหมจะอะไรยังไงไหม
ปกป้องตัวฮะ
ปกป้องตัว
อะไรว่าเป็นอะไรนี่โทรบอก
อ๋อใช้โทรบอก
ครับผม
อืม
นายแจ้คนเนี้ย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ